เลี้ยงลูกไก่นะครับที่แบ่งไปจากฟาร์มนะครับ เลี้ยงยังไงให้รอดนะครับ ครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราได้ไปนะครับ เราต้องไปขังไว้ก่อนนะครับ ขังในสุ่มนะครับ ขังในสุ่มแล้วก็มียาละลายน้ำนะครับไบโอ บี สิบสอง นะครับ ที่มันผสมน้ำแล้วเป็นสีแดงๆนะครับ ครับ ตอนเช้าก็ให้อยู่ดินก็ได้นะครับ แต่ตอนนอนนะครับ ตอนนอนก็ให้เขานอนพรมนะครับ นอนพรมแล้วก็มีมุ้งคลุมนะครับ มีมุ้งคลุมนะครับคลุมมุ้งให้เรียบร้อยนะครับ กันยุงนะครับ ลูกไก่ก็จะสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ลูกไก่ที่ฟาร์มนะครับ ลูกไก่ที่ฟาร์มก็คือผมลงดินให้เลยนะครับ หนึ่งก่อนส่งหนึ่งเดือนนะครับ เพื่อที่จะได้ปรับตัวได้นะครับ ไปถึงมือลูกค้านะครับ ไก่ก็จะแข็งแรงนะครับ บางคนเขาก็ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยสวนเลย แต่ผมไม่แนะนำนะครับ และก็อาหารนะครับ อาหารก็สำคัญนะครับ อาหารก็สำคัญมากนะครับ อย่าเพิ่งไปให้ข้าวเปลือกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เราก็ต้องผสมหัวอาหารนะครับ อาจจะลดปริมาณอาหารหัวอาหารลงนะครับ เพิ่มปริมาณข้าวเปลือกนะครับ แต่ห้ามขาดนะครับ เรื่องหัวอาหารนะครับ แล้วเราจะมาบ่นตอนโตนะครับทำไมไก่ลอยเล็กทำไมไก่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าไก่ช่วงช่วงเป็นเด็กนะครับ ก็เหมือนคนนะครับ เขาก็ต้องการสารอาหารนะครับ สารอาหารเพื่อไปเสริมเสริมสร้างโครงสร้างของเขานะครับ ครับนี่ครับเห็นไหมครับ อยู่กับผมผมให้กินข้าวเปลือกผสมหัวอาหารนะครับ ดูน้ำขนนะครับ สวยนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ